บ๊อบหลับหรือเปล่าคุณไม่เคยได้ยินหรอกเหรอ,กอตกลงคุณกับจิลเลียนจบแล้วใช่ไหมทำไมหนูไม่รู้สึกว่าฉันนะาละ่ะถ้าคุณรักเธอจริงคุณต้องไม่ท้องง่ายง่ายอย่างนี้สิดีใจเหอะโชคดีที่คุณไม่ได้ร่วมชายคาบ้านเนี้คุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงที่ต้องอยู่บ้านซึ่งมันผิดที่สําหรับคุณโดยสิ้นเชิงระเบิดจากด้านนอกตอนนี้เครื่องยนต์หมายเลขสามดับไปแล้วมันจะปลุกได้ไหม,<อ>มว่ามาเลยถ้าดับไปอีกตัวหนึ่งก็ไม่ลอยแล้ว ต้องไม่เคยเออกไปนอกยานเพื่อตมเครื่องยนต์ฉนันรู้สึกถึงความโกรธของคุณมีอะไรนอกจากความโกรธอีกไหมมิกนักกายภาพคนเกา่าบอกว่าคุณหมดกำลังใจต่อสู้เขาพูดถูกไหมคะมคุณรู้นะคุณยังเป็นคนเดิมกับแชมปเปี้ยนนมทองอายุย2ิบสองเรียนกล้าหารอฟกานนสถานคุณคนเดิมเราไปเดินเล่นกันเยี่ยมคุณกับจอมัสตาร์มาเดินลำลึกความหลังรีกกันน่าจะสนุกนะอก็คงจะช่วยสร้างสีสันให้งานได้พอดูแลนะ แต่ว่าสุดท้ายผู้ชนะก็คือชุดฝรั่งเศสสุดเลิศหรูอลังการถึงชุดอยู่ดีนั่นแหละเอาเฮ้ว่าก็มีส่องผิดเลยเหมือนกันอ่ะงั้นว่าให้อยางอื่นทงและกันน้อนี่คือผ้าแพรทอจากฝ้าอย่างลีลายไก่ฟ้า นิยมใช้ลายนี้บนผ้าเพื่อเป็นเครื่องลังของการเลืองหาความงามและโชคดีอ่ะว้ายยกให้หรือแทงเนอะถ้าอย่างนั้นก็สู้ให้เต็มที่ให้รู้ว่าฟุตบอลของเราแข็งแกร่งแค่ไหนสู้ให้เต็มที่ไปเลยเก็บเสื้อผ้ายยดใส่กระเป๋าเฮ้ยเรียบร้อยแล้วครับเออเฮ้ยลืมสะสนิดเลยอ่ะ เออแล้วหรือว่าเม้ยแปลกแฮ่เอ้ยไม่มีอ่ะโอ้ยจริงด้วยสิอ้าเอ้ยแล้วแล้วแล้วตัวไปไหนอ่ะโอ้ยจริงด้วยดิแม่ของทั้งหมดนี่ให้ใช้เป็นอาวุธฆ่าคนยังงั้นเนอะไปอาบน้ำดีกว่าเราเอ้าเฮ้ยหน่อยเนี่ยเฮ้ยสงสัยคงล็อกกุญแจอยู่ละมั้งเอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไรอ่ะนายเข้ามาทำไมเนี่ยเอะคุณหนูนางงี้กับคุณจีฮารุออกไปข้างนอกกันเลยครับคุณจีฮารุกับคุณหนูเหรอ ม็ดูสนิทกันดีนะครับแต่ที่จริงแล้วคุณหนูชอบความคิดของคุณจีฮารุนะครับถ้างั้นโทรศัพท์ไปบอกดีไหมล่ะครับอยากได้กระดาษเขียนเรียงความเพิ่มไหมจ๊ะเอา้าก็ดูเหมือนส่วนใหญ่จะเขียนเสร็จกันแล้วนี่นะเพราะฉะนั้นอาสมะช่วยอ่านให้ฟังหน่อยได้ไหมฮู้แล้วเป็นอะไรและนั่นเอาไว้เผาหลังเลิกเรียนนะจ๊ะถ้างั้นขอความการุณาด้วยนะคะและ้วก็ฮอริซอนอยากได้ชุดเดิมคืนด้วยะคะ่ะถ้างั้นขอความการุณาด้วยนะคะ แล้วก็ฮอริซอนอยากได้ชุดเดิมคืนด้วยค่ะเอาละหยุดทำทุกอย่างก่อนปล่อยให้หัวใจเต้นรัวอย่างเดียวแล้วมองมาที่ฉันการขโมยของไม่ใช่การทำลายหรือแย่งของคนอื่นแต่เป็นเรื่องผิดศีลธรรมอันหอมหวานที่สิ่งสารอมรลกรรมลึกลับแห่งอาชญกรรมที่ขี้เล่นและเน่ากลิ่การขโมยของไปเรื่อยๆเหมือนฮิตคริฟในเรื่องต้นรักดอกโสดคือกิเลสสูงสุดที่ต้องเดิมพันด้วยชิมถ้าไม่พักตอนที่ยังพักได้นะร่างกายจะรับไม่ไหวเอานะ เด็กคนนั้นจะเป็นอะไรหรือเปล่านะก็เอาเถอะถ้าเป็นเด็กคนนั้นก็คงไม่เป็นไรเท่าไหร่หล้วนั่นสินะถูกอย่างที่มาโดกะพูดแล้วฉันในตอนนี้ก็มีแต่ต้องสู้กับเขาเท่านั้นขอบคุณนะมิยาฟุจิอะไรกันนาิีน้าแบบนั้นะไม่น่าดูเลยนะเนี่ยเหรอกุลสตรีแห่งฟูโซช่วยไม่ได้นะนี่เงยหน้าและหันมามองทางนี้สิอย่าขยับนะ,ะเครื่องสื่อสารไหละถ้ามีเจ้านี่แล้วก็ ต่อให้ห่างกันแค่ไหนก็ยังสามารถสื่อสารกับฉันได้เพียงแต่ว่าตอนที่ใช้จะต้องเป็นเวลาฉุกเฉินจริงๆนะเข้าใจไหม